พบกับช่องกบอ้วนกินยังไงนะครับมื้อนี้ กบอ้วนอยู่ไฮ่อยู่นาให้เขาครับบรรยากาศที่ไฮ่นาของกบอ้วนนะครับเนี่ยครับบรรยากาศครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากเลยครับ ไฮ่อยู่นาครับอยู่นากบอ้วนเด้อครับ นะครับ บรรยากาศเด้อครับ วันนี้กบอ้วน สิมากินขนมเส้นนะครับให้พี่น้องเบิ่งครับโอ้ยฝูงบินต่ำมาหลายเลยครับ <laughs> ท่านได้กินมันมาแล้วนะ เดี๋ยวครับไล่ฝูงบินต่ำกันครับ สิเฮ็ดขนมเส้นสิกินขนมเส้นให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนี่ยครับ กินอยู่ไฮ่อยู่นาครับอยู่ไฮ่อยู่นาเก่ากับกบอ้วนนะครับกบอ้วนสไตล์ กบอ้วนกินง่ายๆสไตล์กบอ้วนครับ นี่นะครับหาดน้ำเสร็จหาดเลยนะครับน้ำยาเฮ็ดน้องสาวเฮ็ดให้ครับ นะครับ นะครับ นะครับหาดเดี๋ยวนะครับ นะครับหาด นะครับหาดไปเลยครับเป็นตาแซ่บครับนี่หอมหอมนะครับหอมสดปลูกเองครับผักปลอดสารพิษครับ นี่นะครับมีไข่ยางกระตูมนะครับนะครับ ครับไข่ยางกระตูมครับหอมหอมผักซีป้อมกับปลูกเองนะครับผักปลอดสารพิษทั้งนั้นนะครับปลูกเองครับปลูกที่บ้านครับ ก็ได้ปลูกเองแต่กะหล่ำนะครับ นะครับกะหล่ำซื้อนะครับ ผัก สะระแหน่กับปลูกเองนะครับ ทุกวันนี้กินนะครับอยู่ให้อยู่หน้าเขาครับบรรยากาศดีๆอยู่บ้านนะครับวันอาทิตย์วันหยุดครับ เราจะกินเบื้องนะครับนะครับห้อยผักน้อยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ครับไม่เงี้ยครับขนมเส้นนะ นะครับ อืม แซ่บเลยครับสุดยอดเลยครับ นะครับ คนในกันเลยนะครับ ครับทำเงี้ยนะครับ อืม นะครับหอมสดๆครับ อ่า อ่า ที่ปอมนะครับ ครับเปิดร้านพี่ครับ โอ้ย <laughs> ครับ มากินน้ำกันเลยครับมันหยุดมันจิตครับ ว่าง มาอย่างมากกับมานะครับ มากินกับผมนะครับ พยายามปรุงครับ อืม สุดยอดเลยครับ บรรยากาศดีอยู่บ้านนะครับวันอาทิตย์ครับ ครับ ผมอยากใกล้แล้วครับ ครับ นะครับ บรรยากาศอยู่ตรงไหนตรงนั้นเลยครับ นี่กันเลยครับ ทำเงี้ยนะครับ เฮ็ดเองนะครับ ครับ พยายามกลุ่มครับ ครับ สวัสดีครับ